มาจากอุดรนั่นน่ะ พ่อเข้าใจอยู่บ่ล่ะ พ่อพ่อเข้าใจบ่ รู้แจ้งแทงตลอดโดยดีโดยความเห็น คำว่าจังซี่นั่นน่ะหรือว่า รู้จักคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้แจ้งแทงตลอดด้วยดีโดยความเห็นคือเฮายอมรับมันซื่อเด้ เฮายอมรับ ในความเกิดว่าเป็นทุกข์ในความแก่ว่าเป็นทุกข์ในความเจ็บไข้ได้ป่วยว่าเป็นทุกข์ เออ สิ่งใดบ่ได้ดังใจสิ่งนั้นเป็นเหตุแห่งการทุกข์จังซี่เฮายอมรับมัน เมื่อเฮายอมรับมันแล้ว เฮาก็หาเครื่องอยู่ตัว บ่มีสิ่งใดเป็นไปได้ดังใจที่พวกเฮาคิดไว้ดอก แต่ขนาดร่างกายเจ้าของได้แท้ถึงแต่เกิดมา ก็คอยเจ็บไข้ได้ป่วยหิว ร้อนหนาว ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เวลาฝนตกฟ้าลงฟ้าฮ้องเห็นบ่เปียงป้างเปียงป้างย้านบ่ ย้านเด้เนาะย้านตายทำมาหากินลำบาก หลายอย่าง เออแต่ว่าบ่ฮู้จักโตที่พ่อบ่เป็นคือโตใจโตคิดของเฮาเอง ความคิดของเฮานั่นแหละย้านอยู่เวลาฝนตกฟ้าฮ้องย้าน นั่นแหละ ลำบากพวก คนคนโบราณตะกี้หังลำบาก เฮ็ดนายากไถนาตื่นแต่ดึกๆอีก บ่ได้สบายแบบนี้เสื้อสิหาบข้าวมัดข้าวตีข้าวเสื้อสิขนข้าวขึ้นเล้า ลำบาก คนซุมื้อนี้บ่ทันได้รู้จักหยังดอกพวกเฮารีบหนีจากเขาซะ รู้จักบ่ล่ะจะบ่เกิดนำแม่มันอีกไปก็เลย <laughs> เออยอมรับ ยอมรับความจริงคือเห็นตามเป็นจริงก็เห็นแบบนี้แหละเห็นตามจริงบ่แม่นเห็นแนวอื่นเด้ เออเห็นสภาพ ความจริงของ ความเกิดเกิดมาก็ต้องหาเลี้ยงชีวิตหาอยู่หากินไปเดี๋ยวก็เจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หาหนาว เออ ยิ่งเวลา ทำนาจังซี่ฝนตกฟ้าฮ้องเป็นตาย้านเนาะ เนี่ยเป็นตาย้าน แล้วให้เห็นแบบนี้ เห็นแล้วก็เกิดความสลดหดหู่เออมันมีแค่นี้บ่ชีวิตคนเกิดมาหาอยู่หากินแล้วก็สิตายไปแค่นี้บ่นี่ นี่หดสั่นเข้ามา ในความจริงที่เจ้าของพบผ่านโลด คนตายเฮาก็เห็นมาหลายแหม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายเฮาตายไปตายไปตายไป เออหาอยู่กินไปก็ซ้ำตายไปแค่นั้นนึงเด้ เออแต่ว่าความอยากความทะเยอทะยานอยากนี่ความอยากได้อยากเป็นของเฮานี่แหม เออนี่ให้หันกลับมาเบิ่งความอยากของเฮาเอง เฮายังมีความปรารถนาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอันนั้นอันนี้อยู่บ่ เฉพาะเฮาเองก็อยากได้ดีมีเป็นพอแห้งแล้วยังอยากให้ลูกหลานได้ดีมีเป็น เป็นเจ้าเป็นนายเป็นทหารเป็นตำรวจ เออเป็นผู้มีอำนาจวาสนาเป็น หลายๆอย่างนี่เฮาคือว่าหันเข้ามาเบิ่ง ความคิดของเฮาที่เฮายึดมั่นถือมั่นในความอยากได้อยากเป็นนี่แหม <coughs> มันบ่แม่นแต่อยากได้อยากเป็นแต่เจ้าของเด้เฮาหามามากแล้วสุดกำลังเฮาแล้วเท่าล่ะ หาไปบ่ได้อีกบัดนี้บีบดันลูกหลานหาต่อไปอีกเด้ จังว่าให้หันเข้ามาเบิ่งความ ความคิดของเจ้าของที่มันยึดมั่นถือมั่น <coughs> ปัญหาเห็นความจริงโดยปู่ย่าตายายเฮา หรือว่าหลายๆคนรอบข้างตายเบิด เฮาเห็นคนตายมาได้แล้วสักวันหนึ่งเฮาก็ต้องตาย เออ แล้วเฮาสิ ทรมานตัวเองให้ลำบากอีหยังก็เลยบอกว่าทุกคนหาเครื่องอยู่เด้อ เฮ็ดจังได๋ก็สร้างเฮาหนีบ่รอดจักคนอยู่นี่ตายเบิด มันมีหยังอยู่ก็สร้างสิ่งเหล่านั้นบ่อาจสามารถรักษาเฮาบ่ให้ตายได้เด้ ทรัพย์สมบัติเงินทองเลือกสวนไร่นาช้างม้างัวควาย ลูกเต้าเหล่าหลานแม้นั่งอยู่ข้างๆกันนี่ เออนั่งกอดกันอยู่ดีๆนี่แหละก็ตายคือกันเด้ แต่เฮามาระลึกถึงนี่แหละคือว่า อนัตตามันก็แปลว่าจังซี่แหละเสื่อมสลายไปบ่มีหยังจีรังยั่งยืน ในระหว่างท่ามกลางแห่งชีวิตที่คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสรรพสิ่ง เออ คือเฮือนเฮาว่าเฮ็ดดีแล้วมันคงดีแล้วบางที่ฝนตกฟ้าฮ้องฟ้า ลมพัดพังลงมาก็ยังมีดิ้นรนหาเฮ็ดใหม่อยู่พอส่ำนั้นเนาะ เออมันเป็นตาสลดใจว่าพวกเฮา นั่นแหละ แต่ถ้าเห็น ว่าแม้นความเกิดต่อไปในในภายภาคหน้าชาติหน้าจังซี่ก็ต้องมาเป็นจังซี่อีกไหมแล้วต้องสิอยากเกิดเฮ็ดหยังอิหยังเป็นสาเหตุแห่งความอยากความยึดมั่นถือมั่นกามุปาทาน เออความยินดีพอใจตัวเดียวนั่นแหละ เออตามความเห็นที่เจ้าของยึดมั่นถือมั่นไว้แล้วเอิ้นว่าทิฏฐุปาทานเออมีความเห็นว่าอันนี้ดีจังซั่นจังซี่ดิ้นรนหาเป็นไปตามสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้ฮู้ได้เห็นมาแล้วเอิ้นว่าสีลัพพตุปาทาน เออแล้วก็อัตตวาทุปาทานแสดงความเป็นตัวตนขึ้นมานั่นแหละ ที่จริงมันอันเดียวกันนั่นแหละคือความอยากได้ดังใจตัวเดียวความพอใจตัวเดียวเด้ พอใจอยากให้เป็น มันเลยดับบ่ได้จักเทื่อเพียงใดเฮาสิดับได้ฉะนั้นพวกเฮาต้องหาเครื่องอยู่ ดับตัวใดมันสิดับทุกข์ทั้งเบิดทั้งปวงทั้งมวลทั้งสิ้นเลยดับภพดับชาติเลยนี่ ดับความคิดนึงเด้ บ่มีความคิดปรุงแต่งต่อไปอีกในความอยากได้อยากเป็นความคิดปรุงแต่งอย่างอื่นอาจมีอยู่ แต่ว่าบ่เป็นไปเพื่อตะของเองบ่เป็นไปเพื่อความอยากได้อยากเป็นเด้ อ่าแต่ว่าเป็นไปเพื่อหยัง เฮ็ดไว้จังซั่นเป็นไปเพื่อโลกเป็นไปเพื่อให้ เฮ็ดให้ทุกชีวิตสรรพสัตว์นั่นน่ะ เพราะว่าเฮาเห็นแล้วเห็นหยังเห็นทุกข์ เห็นสาเหตุแห่งทุกข์ของเจ้าของแล้วเห็นความดับทุกข์ของเจ้าของแล้วจังซี่ เฮาก็เลยเฮ็ด เฮ็ดหยังเฮ็ดไว้เพื่อผู้อื่นแค่นั้นเด้ นั่นแหละจังว่า เฮ็ดโดยบ่อยากได้เลยเอิ้นว่า เสียสละความเห็นแก่ตัวออก การคิดที่สิเป็นผู้ให้ มีความสบายใจยิ่งกว่าการคิดที่สิเป็นผู้เอาเด้ นั่นแหละล่อหวังผลจากผู้อื่นเป็นทุกข์ การคิดที่สิให้ผู้อื่นต่างหากล่ะมันสบายดี จะให้ทุกคนทุกคนนะพยายามหาเครื่องอยู่ซะมันสุดกำลังที่สิหาได้หาดีหามีหาเป็นน่ะ เฮาหามาคักแล้วหาจนว่าเบิดแห้งที่สิหาแล้ว หาเงิน หารวย หาอำนาจ ลูกหลานก็อยากให้ได้ดังใจหาให้เขาได้ดังใจเจ้าของเอง อยากให้เขาเป็นนั่นนี่บ้านก็มีล่ะ หาหามาพอแห้งแล้ว มันก็แค่นั้นแหละ ผู้เขาที่ว่าเขามีมามากๆก็เกิดก่อนนั่นน่ะ ก็ตายไปหลายแล้วเกิดหลังก็ตายไปหลายแล้วคือกันดิเพราะว่าถ้าเกิดก่อนเกิดหลังตายไปคือกันคนมีเงินขี่รถไปส้นกันตูมตายซ้ำแน่มันมีอีหยังเที่ยงแท้แน่นอน นี่แหละเห็นดวงตาเห็นธรรมก็เห็นจังซี่แหละพวกเจ้าสิไปหาอีหยังสิไปเห็นหม่องใดอีกเห็นความจริง ของความจริงของโลก ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมานั่นน่ะตายเบิดนั่น เห็นความจริงของโลกของตัณหาอุปทานของคนเห็นความเห็นแก่ตัวของแต่ละคนแต่ละคนแล้วก็เห็นความจริง เห็นแก่ตัวของเจ้าของเองเองอีกพร้อมนะ ความเห็นแก่ตัวตัวเดียวนี่แหละเนาะเห็นให้กูเป็นแบบนั้นแบบนี้คิดไปตัวอีหยังเนาะ ป้ากูเป็นสิก็ความอยากของเจ้าของเองเนาะนี่ ละความอยากละแบบใดเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็บอกวิธีได้ล่ะแต่ว่ามรรคมีองค์แปดเฮาก็บ่เข้าใจ เออสัมมาทิฏฐิ แปลเอาความเดียวที่มันเข้าใจง่ายๆโลดต่อไปนี้เฮาสิบ่เบียดเบียน ทำลายผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์นะแม้กระทั่งการพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อให้ร้ายกล่าวตู่บ่บ่ให้มันมี สัมมาทิฏฐิในเนยยะนี่ก็เหลือกินละ เออเป็นศีลแล้ว บ่ต้องไปสมาทานหยังมีความคิดอยู่หม้องนี้ล่ะ บ่คิดอยากทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์บ่กล่าวตู่บ่ใส่ร้ายบ่ส่อเสียด บ่ไปสนเรื่องชาวบ้านนะ ตัวเฮาเองเฮ็ดอยู่จังซี่แล้วก็เป็นอิสระในส่วนหนึ่ง อิสระในส่วนของคำว่าศีลอิสระโดยกายโดยวาจาโดยใจพร้อมเด้ เมื่อเป็นอิสระทางกายวาจาใจโดยโดยคำว่าศีลตัวนี้แล้วไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด อีก เนี่ยอิสระที่สองคือสมาธิจิตย่อมตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เนี่ย บ่บ่หวั่นไหวได้การทำสมาธิ ก็เลยเฮ็ดง่ายคำว่าสมาธิบ่แม่นมานั่งหลับตาอย่างเดียวคือการประคอง ความรู้สึกนึกคิดนั่นน่ะบ่ให้มันออกไปแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นจึงเรียกว่าทำจิตให้ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวในสิ่งทั้งปวงที่เข้ามากระทบ นะ ประคองความรู้สึกอันนี้ไว้อย่าให้มันคิดออก ถ้ามันคิดออกไปในความอยากได้อยากเป็นเนี่ยทุกทันทีเลย และจังว่ามันก็เป็นอิสระที่สามขีดต่อไปคือคำว่าอิสระด้วยความเห็นคือปัญญานั่นเอง และศีลสมาธิและปัญญามันก็มีอยู่จังสี่ ทีนี้เฮ็ดจังใดเฮาสิรักษาตัวนี้ได้ บ่แม่นรักษาโดยการคิดเด้ต้องรักษาโดยการไม่คิด เอาอีหยังมาเป็นเครื่องเครื่องอยู่เครื่องหยุดเพื่อไม่ให้คิด ลมหายใจ นี่แหละอานาปานสติเป็นที่ระงับดับเวทนาทั้งปวง เออเป็นที่ระงับดับเวทนาทั้งเบิดเลย จึงว่าให้ทุกๆคนนั่นน่ะ ผู้ใดมากก็สร้างเฮาสิฝึกให้จับลมหายใจ และเฮาสิมีวิธีเทคนิคในการลัดขึ้นมาอีกว่าเฮาสิเอาอันปีติเนี่ยอันเกิดจากความอิ่มเป็นผู้เสวยสุขในนามกาย เออก็เลยต้องเว้าบาลีนำแน่ล่ะเพราะจักสิเอาความรู้สึกอันใดมาใส่แทนมันชื่อว่าปีติที่เกิดขึ้นในระหว่างกลางหน้าผากนิ่มๆหน่วงๆแล้วเอิ้นว่าอุณาโลม เอาอาการปีติร่วมปีติทั้งเบิดมาไว้ จงระหว่างกลางหน้าผากนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรมเป็นเรือนแห่งใจ เออ เรือนแห่งใจของเฮาเฮาเอาความรู้สึกนั่นแหละมาไว้นี่แล้วเอิ้นเรือนแห่งใจใจก็คือความรู้สึกนี่แหละ ที่มัน เฮาเอามาร่วมไว้ระหว่างกลางหน้าผากก็เฮาก็อาศัยบันไดบันไดก็คือลมหายใจ ขึ้นสู่เรือนแห่งใจก็คืออาการปิติที่เกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากแล้วเอิ้นว่าจับจุดอุณาโลมเด้อ ปิติมันมีห้าอย่างโดยเบื้องต้น ที่จริงมันมีมากยิ่งกว่านั้นแต่ว่าเฮาลัดเอาลัดสั้นที่สุดแล้วผู้ใดไปประคองเหตุอยู่แค่นี้เท่าตายบ่ต้องกลับมาเกิดอีกล้านเปอร์เซ็นต์ อยู่แค่กับลมหายใจอยู่แค่กับอาการปิติภพมันจะเกิดขึ้นมาจากไสในเมื่อความพอใจและบ่พอใจมันบ่มีมันเป็นอุเบกขาของมันแล้ว อ่า ภพมันเกิดขึ้นเพราะว่าเฮาไปพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเด้ ตัวนี้เป็นอุเบกขาแล้ว เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วสังเกตความคิดเจ้าของบัดนี้เออมันแม่นความเพิ่นหรือบ่แม่นความเพิ่นสังเกตความรู้สึกนึกคิดเจ้าของมันบ่ไปไสเด้มันหันเข้ามาเบิ่งความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเองเด้ นั่นแหละธรรมเฮาสิได้เห็นความจริง เออ ความจริงของเจ้าของเอง ที่สุดแห่งธรรมคือบ่มีหยังเลย เออมีแต่ความว่าง นั่นแหละเว้าว่าบริสุทธิ์ก็แม่นอมตะอมตังแห่งธรรมก็แม่น ว่างอย่างยิ่งก็แม่นนิพพานก็แม่น นะฉะนั้นแหละแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดเฮาสิสืบต่อเนื่องได้ตลอด เฮ็ดจังใดสิเฮ็ดได้บาดตายนี่นะเนาะ เออแม่นว่าต่อเนื่องก็สร้างบาดสิตายกูสิเฮ็ดเอาซ้ำนี่นะแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้เด้ ถ้าบ่เฮ็ดจนว่าชินเออเข้าใจว่าอะไรยายนวล เจ้าต้องไม่ชินเด้มันจึงแม่น ต้องเฮ็ดจนว่ามันชินนั่นแหละ รีบเข้าให้มันทันรีบเข้าให้มันเร็ว มันบ่รู้เด้ว่าสิตายยามใดย่างไปดีๆนี่เฮ็ดคือสิบ่ตายนี่แข็งแรงดีนั่นเออ จะไปสะดุดก้อนหินนี่น้อยหัวฟาดพื้นตายเลยก็มีเด้ <laughs> แต่ว่าในขณะจิตสุดท้ายเด้เจ้าสิเข้าสู่ความว่างได้เร็วบ่นี่แหละ เออฉะนั้นจึงบอกให้มันชินไว้ เออถ้าบ่ชินลมหายใจก็ชินอุณาโลมสองอย่างอยู่ในวังนี้ล่ะนะ เออ อาการนิ่มนวลอยู่อุณาโลมมันเป็น อุเบกขาไปแห้งแล้วเด้นั่นน่ะ มันบ่หักไผมันบ่สร้างไผแล้วเด้แต่ว่าคำว่าสัมปชัญญะนี่คือความรู้สึกตัวเฮาเอาเลื่อนแห่งใจนี่มันเป็นความรู้สึกตัวเฮาเอาอาปีตินี่ที่เฮามาร่วมไปแล้วนี่ความอิ่มนี่ตามธรรมดาแล้วอิ่มสิเกิดในระหว่างช่วงกลางอก อ่าบัดนี้เฮ็ดจังใดมันสิไปนึกระวังอิ่มกลางอกได้เร็วปานนั้นบ่เร็วทดลองมาหลายปีแล้วอันนี้จังซี่บ่ได้บ่เร็ว เอาฮู้อยู่ว่าคนอื่นๆนี่บ่เข้าใจเฮ็ดบ่ได้ เออบัดนี้ก็เอาหาวิธีรวบรัดดึงมันขึ้นมาพี่เบิ่งกันหน้านะตะกี้เอาไว้ระหว่าง ระหว่างสะดือ ระหว่างเหนือสะดือเป็นความเย็นเป็นความดับอยู่ในนี่บัดนี้บ่บัดนี้มาลัดเบิ่งขึ้นมาระหว่างกลางอก เออ แล้วก็ ทดลองทดสอบลงอันใดขึ้นเร็วกว่ากันในระหว่างสามช่องทางนี้ก็แล้วขึ้นหน้าผากเร็วกว่าแล้วก็เมินตายเฮ็ดได้สบายๆเออพวกนั้นต้องอาศัย เออเวลาแต่ว่านี่ถ้าเฮาเฮ็ดชินแล้วบ่ต้องอาศัยเวลาเลยเออเหลือปั๊บลงไปเป็นปั๊บโลด ง่ายๆเหลือบตานั่นแหละเหลือบตา ลมหายใจเดียวบ่ทันได้ว่าแค่รัดข้อมือเดียวคือพระพุทธเจ้าว่านี่ยังซ่าอยู่ แค่เฮานึกเป็นเลยเด้ถ้ามันชินแล้วนึกเพราะว่านึกหยังนึกถึงความรู้สึกตัวนั้นที่เคยชินอยู่เนี่ยมันเป็นปั๊บโลดได้แค่เลยเร็วกว่าเสี้ยววิอีกนะ เลยบอกกับทุกคนฝึกให้มันชินเถอะ อยู่ในนี่แหละ แล้วก็อานาปานสติตัวนี้ เราผู้ใดสามารถที่จะ ทรงฌานอันนี้ได้รักษาตัวนี้ได้ตลอดเออ บ่ว่าสิ่งที่เฮาบ่อยากได้ก็ได้เองเด้ เออนึกเล่นๆก็เป็นจริงเด้ เออนี่แหละเพิ่นจังว่า คนทรงฌานเฮ็ดอิหยังก็สำเร็จเร็วเด้แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดด้วยความอยากได้อยากได้แบบตัณหาอยากได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ด้วยความเร่าร้อนเด้แค่นึกเล่นๆนะ นึกๆแต่ว่าบ่แม่นว่าสินึกเลี่ยราดสเปะสปะทั่วไปว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่สินึกไปเลยเด้ ส่วนมากมันมันมันบ่เป็นไปได้ดอกว่าแต่คนทรงฌานจริงๆว่าจิตเขามีอยู่อารมณ์เดียวในความเป็นอุเบกขานั่นแหละมีอยู่แค่อารมณ์เดียวมันเลยบ่บ่ได้นึกเลี่ยราดทั่วไปเด้ ทรงอยู่จังซั่น แค่ว่าสิ่งนี้สิเป็นประโยชน์ต่อไปต่อมนุษย์และสัตว์เนาะนึกๆคือยกตัวอย่างว่าเออเฮาน่าสิขยาย ไอ้สถานที่ปฏิบัติขึ้นมาเนาะนึกๆนึงเด้นี่นึกแบบว่าอยากได้เด้ เออมันนั่งเป็นเรื่องเป็นเล่าวขึ้นมาให้ได้โลดเนี่ยมันแปลกว่าล่ะ เป็นจังซั่น แต่ว่าบ่อยากได้หังได้พวกพวกนี้ แล้วผู้ใดอยากทำประกอบการ กิจการสำเร็จในการงานอย่างแล้วแต่ให้เข้ามาสู่อานาปานสติแล้วเป็นผู้ทรงฌานไว้ที่หนึ่งก็สร้างที่สองก็สร้างที่สามก็ตาม เออบ่ต้องไปรู้จักชื่อมันดอก แค่อาการปิติเกิดขึ้นได้วิตกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนะวิตกนะ วิจารนี่หมายถึงประคองลมหายใจให้คงเส้นคงวาเสมอไปปิติเกิดขึ้นนั่น เป็นอุเบกขาเห็นไหมเป็นผู้เสวยสุขแล้วเด้นี่สุขแต่ทุกข์ตัวนั้นดับไปแล้วเป็นผู้มีอุเบกขาอยู่ในหันเลยปีตินั่นแหละมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ ไม่ห่างจากฌานหรืออยู่ในฌาน พุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้หน่อยๆหนึ่งเด้ผู้ใดเฮ็ดได้แค่นี้วันหนึ่งเพียงแค่รัดข้อมือเดียวตถาคตกล่าวว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน นั่นจะกล่าวไปย้ายกับผู้ทำให้มั่นคง นั่น ผู้เพิ่นเฮ็ดให้มั่นคงอยู่แล้วเนี่ยเพิ่นบ่พูดถึงเลยแค่อานิสงส์ข้างไว้มือหนึ่งมือนี้เฮ็ดแค่ลมหายใจเดียวโอ้มันน้อยโพด เออซ้ำนั่นหนึ่งแต่ว่าคำว่ามันน้อยโพด แต่บุคคลที่ชินและชำนาญแล้วเด้นี่ คือเขาต้องสั่งสมมามากแล้วมันก็เลยแบบเดียวแต่ว่ามันมันเรียบมันมันนิ่งมันสงบลงแม้แค่ลัดข้อมือเดียวแต่ว่าความสงบนี่จิตไม่หวั่นไหวนี่บ่หวั่นไหว มันยังสิกระทบกระทั่งกระสังบ่หวั่นไหวออกไปเพื่อเอิ้นความสงบตัวนี้นะแค่ลัดข้อมือเดียว จังซั่นล่ะ มาแต่ไกลๆให้มันได้แนวให้มันได้ทาง เออเฮาทำบุญทำทานมามากแล้วเป็นบุคคลที่มีคุณของลูกของเต้าเล่าหลานเป็นคนสร้างความเจริญสร้างอิหยังมาหลายอย่างแล้ว ให้กับลูกเต้าเล่าหลานนั่นแหละ เออเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็เลี้ยงมามากแล้วพ่อละเศร้าเลี้ยงบัดนี้จงเลี้ยงจิตเลี้ยงใจของเจ้าของโดยอาการปิตินั่นแหละ เออมันเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์มันเป็นหนทางแห่งการบ่กลับมาเกิดอีก ผู้ใดอยู่ในลมหายใจได้ตายในจิตสุดท้ายในลมหายใจได้บ่กลับมาเกิดอีก นั่นแหละจังว่าให้ทุกคน พยายามเพียร สติ แล้วก็บ่แม่นว่าเฮาสิมาแค่นั่งหลับตาเฮ็ดเด้ เออเฮาเน้นมือตา เน้นมือตาเดินจงกรมผู้ใดเดินจงกรมรักษาสติรักษาความสงบอันเป็นอุเบกขาตัวนี้ได้อันนั้นแหละหังดี คนเฮามันบ่นอนมันบ่หลับตาได้ตลอดดอก ส่วนมากคือมือตามากกว่า เออ เพิ่นเดินจงกรมนั่นเพิ่นเดินรักษาความสงบเด้ เลยเอิ้นว่าเดินจงกรมเดินจงกรมมีความหมายว่าจังใด บัดนี้ทุกทุกย่างก้าวของเฮาจงเป็นย่างก้าวที่เกิดด้วยสติและสัมปชัญญะ สติ คือความระลึกนึกถึงลมหายใจมั่งหรืออาการปีติที่เกิดขึ้นมั่งในระหว่างสองอย่างนี้บางทีมันย่างไปสะเทือนแห้งจับลมบ่ได้ก็มันมีปีติเออมีสองอย่างสลับไปสลับมาอยู่แค่นี้แหละไปแค่นี้แหละเท่าตายบ่ต้องมาเกิดอีก เศร้าแสวงหาได้แล้วคำว่าบุญบุญมันอยู่ในหูดังเฮา บุญคือปัญญาบุญคือความสงบเย็นเนี่ยบุญคือความดับ ตัวนี้แหละบุญคือนิพพานนั่นแหละ ที่ที่คนบ่เข้าใจน่ะมันมีแต่พากันเอาพิธี กฐินผ้าป่าผ้าเวทบุญบวชบุญนั่นบุญนี่หลายอย่าง แล้วพากันเข้าใจแต่บัดนี้ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ก็ตรัสรู้เด้ออานาปานสติคือลมหายใจนี่หนึ่งเด้เพิ่นบ่ได้ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาอยู่ไสดิ เออพระอริยะสงฆ์สาวกแต่ละองค์แต่ละองค์ก็คือกัน คือหลวงปู่มั่นเฮาจังซี่หลวงตาจังซี่เข้าป่าเด้ไปเบิ่งลมหายใจนี่หนึ่งเด้บ่ได้ไปแสวงหาหยังอีกเด้อยู่แต่กับลมนั่นแหละ เนาะพอละ
สาธุ